โอเคทุกคนค่ำนี้เราไม่มีอะไรทำเราก็จะมาทำอาหารกินกันตามปกติของมนุษย์นะครับ ไม่รู้จะกินอะไรก็เลยทำเอากะหล่ำปลีมาหั่นแล้วก็มาผัดนิดหน่อยบนกระทะร้อนๆแล้วหั่นเต้าหู้ครับไม่ใช่เต้าหู้นิ่มนะเต้าหู้แบบว่าเอาไว้ทำกับข้าว แล้วก็กระเทียม เห็ดจีนเห็ดหอมจีนนะครับแช่น้ำไว้ แล้วก็น้ำที่แช่อย่าทิ้งนะเอามาผสมกับน้ำแกง ทำน้ำแกงทุกอย่างถ้าเกิดมีการแช่เห็ดหอม จะต้องใช้เคล็ดลับคือต้องใช้น้ำแช่เห็ดหอมนะครับ แช่มันนิ่ม แล้วก็มาหั่นนะครับไม่หั่นก็ได้ตามแต่ชอบ ส่วนนี้จะเป็นไชเท้านะครับไชเท้าเอามาหั่นเป็นแบบเป็นแว่นๆก็ได้เป็นแบบเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไดกงนะครับ แล้วก็มี carrots โอเค carrots โอเคส่วนผสมก็มีพวกนี้ไปผัดหมดนะไปผัดน้ำมันผัดผัดให้มันครึ่งทางสุกแล้วก็จะได้ไม่ต้องสุกยากไม่ใช้เวลาคลุกนานเกินไปนะครับส่วนผสมน้ำจับฉ่ายก็จะเป็นซอสหอยนางรมในยุคนี้มันไม่มีหอยนะครับมันมีแต่กลิ่นกับซีอิ๊วกับแป้งแป้งมันผสมนะครับอย่าไปอย่าไป worry ว่ากินเจกินได้เหรอกินได้นะผมกินเจบ่อยมากแล้วก็ผัดไว้แล้วก็เอาน้ำใส่อย่าให้มากนะเดี๋ยวจะล้นแล้วก็เอาผักทั้งหลายนำมารวมกันถึงเรียกจับฉ่ายไงต้มจับฉ่ายสไตล์ของผมเองสไตล์ Steve Steve Style โอเค and then you put the oyster sauce oyster sauce หอยซุปซุปซอสหอยนางรมไม่ซุปซอสหอยนางรมนะครับใส่ไปในหม้อพร้อมกับน้ำต้มนี่แหละแล้วก็ซีอิ๊วดำบางส่วนเพื่อที่จะไปเพื่อที่จะให้น้ำแกงมันไอ้พวกผักทั้งหลายมันดำเมื่อมันสุกแล้วใส่เม็ดพริกไทยดำพริกไทยขาวก็ได้ตามแต่ชอบแล้วก็ผักเสฉวนพริกเสฉวนหรือ Sichuan pepper alright แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ไม่ใส่ซีอิ๊วนะเอานี้ไม่ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ซีอิ๊วขาวเข้าไปพอประมาณประมาณ สี่ห้าช้อนโต๊ะนะ เพื่อให้มันมีกลิ่นรสชาติของความเค็มของ ซอสแล้วก็ความหวานของผักแล้วก็ความหวานของน้ำตาลนิดหน่อยอย่าอย่าอย่าหวานนำนะ นะครับแล้วก็ต้มไปเรื่อยใช้เวลาหน่อยต้มไปเรื่อยแต่ว่าคราวนี้คงไม่ต้มนานเพราะว่าเราได้ ไปผัดผัก บนกระทะที่มีน้ำมันแล้วที่มีกระทะที่มีน้ำมันหน่อยนะไม่ใช่ กระทะแห้งๆนะเดี๋ยวผัดไหม้หมด ผมชอบให้มันมีสีของการ เชียร์หรือมือมือการได้จี่กระทะเนาะ ให้มันต้มไปเรื่อยๆนี่คือเต้าหู้ที่เราหั่นเป็นแบบสามเหลี่ยมแล้ว เห็นทุกคนเห็นในหม้อเนี่ยเห็นในภาพในคลิปนี้แล้ว นี่คือพริก เสฉวน ครับ ต้มมันไปต้มไปเลยต้มมันรวมกันนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดรสผิดเพี้ยนไม่มีการผิดถ้าเกิดตาม ตามสไตล์สตีฟแล้วไม่มีการผิดจับฉ่าย ทุกคนกินได้ทุกเวลาไม่ใช่เฉพาะหน้าเจเท่านั้นครับ เรา สามารถกินได้ทุกเวลาทุกวันทุกมื้อหรือว่าแล้วแต่ จะกินเจก็มาทำเปิดคลิปนี้ดูถ้าเกิดจะจะกินเมื่อไหร่ก็ทำซะ นะไม่มีข้อห้าม การกินเจไม่ได้บอกว่าปีหนึ่งจะต้องเจอกันหนึ่งครั้ง การกินเจไม่ได้อยู่ที่การ งดเนื้อสัตว์เฉพาะปีหนนะครับเขาเพราะเขา เทศกาลกินเจเพราะว่าเขาตั้งใจจะให้มนุษย์เราเนี่ย ทั้งปีตลอดสิบเอ็ดเดือนครึ่ง นะ กินแต่เนื้อสัตว์กินแต่ของมันๆของเลี่ยนๆนะครับนี่คือเคล็ดลับวิธีการทำให้คนเขากินเจเพื่อที่จะ ให้คนเข้าใจว่า นี่เป็นการกินเจเพื่อลดเนื้อสัตว์ใช่ งดฆ่าสัตว์ไปในตัวใช่ถูกต้อง ควรเราจะได้ยกเว้นไป ไปบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อที่จะให้วัฏจักรของสัตว์เนี่ยมันกลับมา เติบโต พอ กินพอใช้ที่ให้เราได้อุปโภคบริโภคมันนะครับเมื่อถึงเวลาไม่ใช่กินกันสัตว์ หลับหูหลับตากินทั้งวันทั้งวัน นะครับ เขาให้กินเจเพราะว่าเขาให้เราได้ล้างตับไตไส้พุงของเรานี่คือเคล็ดลับแห่งการกินเจไม่ใช่เพื่อให้เรางดเว้นเนื้อสัตว์ อย่างเดียวนะครับ งดเว้นเนื้อสัตว์ดี จะได้ไม่ต้องฆ่ากันมาก คนเราฆ่ากันเยอะเหลือเกิน ใช่เราต้องการคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนจากเนื้อสัตว์ โปรตีนจากถั่วเหลืองไปบำรุงร่างกายนะครับ ใช่โปรตีนเราต้องการ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างโปรตีนไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์เดียว มาจากถั่วเหลืองด้วย โดยเฉพาะถั่วเหลืองเนี่ยตัวดีเลย ให้โปรตีนอย่างดีนะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ไม่ได้ห้ามว่าอย่ากินเนื้อสัตว์ไม่ได้ห้ามนะ ก็การกินเจเขาต้องการให้ละเว้นเนื้อสัตว์ไปในตัว แล้วก็ชำระตับไตไส้พุงของเราที่เรากิน สิบเอ็ด เดือนครึ่งที่ผ่านมา ให้เราล้างตับไตไส้พุงยังมีผักหลายอย่างที่เราไม่พบไม่ได้ใส่นะครับ จับอีกเหมือนสิบฉ่ายนี่ไปเพราะว่าผักผักสิบอย่างนะครับ แต่วันนี้เราไม่ถึงหรอกเก่งๆก็กะหล่ำปีแครอท radish ไดกงสามอย่างละ แล้วก็อะไรเห็ดหอม กระเทียม อย่าไปเชื่อครับว่ากินเจห้ามกินกระเทียมห้ามกินต้นหอมห้ามกินอะไรที่มีกลิ่นฉุนๆไม่จริง เป็นเพราะว่าเขาจะให้ละเว้นลดกลิ่นเสียงนะครับในการในเทศกาลกินเจนะครับ อะไรที่มันไม่ใช่เนื้อเนื้อสัตว์ผมตามหลักของผมนะคิดว่ามันโอเคอ่ะเพราะก็ปล่อยมันต้มไป ความร้อนไม่ต้องไม่ไม่ต้องแรงมาก ปล่อยมันต้มไปเรื่อยๆปุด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 ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเวลาน้ำมันงวดไปเราก็จะรู้เอง น้ำมันหายไปบ้างเราก็รู้เองนะถ้ามันแรงไปก็หรี่ไฟซะ ถ้ามันไม่ไม่มีไฟเราก็เพิ่มไฟนิดนึง อย่ามากนะ เดี๋ยวมันกระชอกเต็มเต็มครัวนะ โอเค นี่ก็ตอนนี้ก็เราก็เสร็จแล้ว เครื่องปรุงอะไรก็เสร็จแล้วในหม้อนี้ จับฉ่ายของ Steve Style at Steve Kutour at sign S T E V E K U N T O U R Steve Kutour และอีกช่องหนึ่ง at sign แล้วก็ you trips Y O U T R I P S โอเค You Trips ช่องของผมทั้งสองช่องติดตามได้นะครับ ต้องการอยากจะให้ทำอาหารชิ้นชนิดไหน จานไหน ไม่ว่าไทยเทศ Western food, Chinese food, Indian food, Filipino food, let me know. I'm ready to cook for you. Okay, I'm not the best, but this is my style. Okay, I'm not the best. I'm not advertising that I'm the best cook. I'm not a chef. I'm not a, I'm not a cook, but I just cook my own style. Steve Couture, this is Steve style. Okay. All right, guys, just wait a little while.
รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้มันงดไปเรื่อยๆ โอเค And it's gonna be very very tasty guy guarantee. แต่ เสร็จแล้ว จับฉ่ายสูตรสตีฟ สุดท้ายก็ เสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยอ๋อลืมบอกไปนี่ใส่คอมบุด้วยนะ ลูกผสมระหว่าง ญี่ปุ่นกับจีน แท้จริงจีนกับญี่ปุ่นก็ ชาติเดียวกันนั่นแหละ แต่มี ประวัติยาวนาน โอเค พร้อมที่จะเสิร์ฟกับข้าวร้อนๆอร่อยแน่นอน จับฉ่ายสูตรสตีฟ ช่อง STEVE KU TOUR แล้วก็ YouTube ที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้ เราช่องเราไม่ใช่มีแค่ท่องเที่ยวอย่างเดียว และก็เรายังมี ผสมระหว่าง รีวิวโรงแรมรีวิวร้านอาหาร สูตร อาหารการทำอาหารประกอบอาหารการปรุงอาหารต่างๆนานาตั้งแต่ อาหารไทยอาหารจีนอาหารแขกอาหารมุสลิมอาหารฟิลิปปินส์อาหาร Western โอเค บอกได้เลยว่าช่องนี้ไม่ธรรมดา ช่องนี้เป็นช่องที่ ผสม หลายหลากรส ให้ท่านได้ชม มีสาระดีๆมีข่าวดีมาบอกท่านอยู่เสมอๆเราไม่ใช่เป็นแค่ช่องท่องเที่ยวเราไม่เป็นแค่ช่องรีวิว เราไม่เป็นแค่ช่องประกอบอาหารหรือเสนออาหารจานด่วนจานดีจานเด็ดจานอร่อยเท่านั้นหรือร้านอาหารดีๆ ก็ขอให้ คอยติดตามแล้วกันแล้วเรามีอะไรดีๆประเสริฐอยู่ตลอดเวลาสัญญา อย่าลืมติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ใจเลย